หลายนนะะนะหลายคนนะคะดูนะอ่าหลายคนคู่ค้ากินนานๆหนูกลัวเพราะว่าแบบว่ามันต้องไปแช่น้ําร้อนอะ่ะเพราะหลายคนเคยได้ยินข่าวไนงะว่าซองชารรมาจากเยื่อพลาสติกกินไปนานๆไปตกค้างกลัวไงทุกคนตื่นกลัวอีฉันก็กลัวค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นในครั้งที่ครั้งแรกเลยนะไม่ใช่เพิ่งมาทําครั้งแรกที่เริ่มผลิตเลยทุกคนเชื่อไหมว่ากลัวไปคุยกับคุณหมอ ก่อนที่ครูจะทำนะคะครู่็คุยกับโรงงานเลยคุยกับท่านหมอหมอที่เขาดูแลเรื่องการผลิตนะคะที่เขาดูแลครูบอกว่าครูไม่ต้องการสิ่งที่เป็นอันตรายทั้งนั้นนะเพราะครูกินเองไม่ได้คิดจะขายพวกคุณหรอกไม่ต้องการอันตรายเพราะจะกินตลอดชีวิตอันนี้ไปพูดกับเขานะคะไปพูดกับเขาเลยจะกินตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นขอสิ่งที่ไม่ตกค้างขอที่ไม่อันตรายอะไรแบบนี้ทีนี้เขาเขาแนะนําว่าถ้างั้นนะ่ะต้องเอาเป็นเยื่อไม้แล้วแหละ เพราะว่าเยอะไหมแต่ต้นทุนสูงนะสู้ไหมนะคะทุกคนฟังนะต้นทุนสูงนะแต่ทาไปกินเองต้นทุนสูงคงไม่เป็นไรอ่ะอันนี้คือสิ่งที่คุยก่บเขาเพราะไม่ได้ทําไปขายทุกคนนี่คือสิ่งที่ครูคุยกับคุณหมอผู้ดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตนะคะเขาเป็นพ่อบุญธรรมของน้องที่ครูผลิตของโรงงานน้องที่ครูผลิตครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลยแล้วคุณหมอบอกว่าอ๋อถ้างั้นทํากินเองอะ่ะต้นทุนสูงไม่เป็นไรเนาะะเป็นการแล้ว ครูก็ถามว่ามันแตกต่างจากทั่วๆไปยังไงเขาบอกว่าทํามาจากเยื่อบมอนนะคะซึ่งเยื่อบมอนเนี้ยต้องสั่งทาพิเศษสําหรับคนที่รักสุขภาพเท่านั้นสําหรับพวกที่ชอบออร์แกนิกสําหรับคนที่ชอบเกษตรอินทรีย์สําหรับคนที่ชอบที่ไม่ให้มีสารอะไรแบบนี้ค่ะในร่างกายเขาก็ยอมลงทุนครูก็บอกว่าโอเคทุกคนคะต้นทุนต่างกันสมมุติสมมุติว่าซองเนี้ยค่ะสมมตินะคะซองกระเชือกเนี้ยค่ะในตลาดทั่วๆไปสมมติว่าเราซื้อซองละห้าบาทสมมติ ะะสมมติว่าเราสั่งซื้อซองปกตินะไม่ใช่เยื่อใบหมอนซองละห้าบาทเชือกและกระดาษใบหมอนนี้ค่ะทุกคนจะราคาสิบเอ็ดบาทมันไม่ใช่มากกว่ากันเท่าหนึ่งนะคะมันมากกว่ากาันเท่าหนึ่งกับนิดนึงนั่นแสดงว่าทุกคนมันแพงกว่ากาันจึงไม่มีคนทํา เกือบทุกแบรนด์ครูย,ยังไม่เคยเห็นนะคะแต่แต่ถ้ามีครูขอโทษด้วยแต่ครูไม่เคยเห็นเพราะครูวไม่เคยเห็นใครที่ทํามาจากเยื่อใบหม่อนไม่เคยเห็นเลยนะคะ <mão> เพราะว่าคุณหมอที่แนะนําครูบอกว่าไม่ค่อยมีใครทำหรอกเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงมากแต่ถ้าทํากินเองอ่ะได้อันนี้คุณหมอแนะนํานะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นไม่ได้คิดจะขายพวกคุณจึงทํามากินเองเข้าใจนะคะจึงผลิตมากินเองจึงใช้เยื่อใบหม่อนและก็เชือกที่ทํามาจากเยื่อใบหม่อนทุกคนคะนี่คือ เยื่อใบหมอนนะคะนั่นแสดงว่าเวลาเราจุ่มลงไปทุกคนไม่มีเยื่อพลาสติกออกมามีแต่เยื่อใบหมอนนะคะที่มันจะออกมาจากน้าบ้างอะไรบ้างซึ่งมันเป็นมันทานได้เข้าใจนะคะซึ่งมันทานได้มันผ่านกรรมวิธีที่สามารถทําให้เราทานได้แต่ไม่ใช่ทานเยื่อใบหม่อนนะคะอ่าแต่ไม่ได้ทานเยื่อใบหม่อนนะแต่มันไม่ตกค้างโอเคนะเพราะฉะนั้นอุ่นใจทําไมครูถึงกินตลอดนะคะทีนี้ทุกคนขาดไม่ได้ ดูนะคะพอเราอะ่ะลำไส้เราสะอาดทุกคนดูนะผิวหน้าผิวพันธ์ผิวพธุ์สวยมากทุกคนมันเกิดจากการที่ครัวขับของเสียออกไปแล้วเลือดดีน้ำเหลืองดีทุกคนเนียน